กล่าวถึงพุทธคุณของเหรียญครุฑที่ ที่มี แปดประการด้วยกันนะคะคร่าวๆค่ะยกตัวอย่างได้นะคะแปดประการด้วยกันเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดด้วยรูปลักษณ์ตามที่บอกไปรูปลักษณ์ของลักษณะของเหรียญลักษณะขององค์พญาครุฑวันเดือนปีผลิต มาประจบกันพอดีจึงเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟนะคะมีความเชื่อ เรื่อง การพูดผีปีศาจค่ะเป็นเหรียญที่มีธาตุครบดินน้ำลมไฟนะคะด้วยความเชื่อของอำนาจอิทธิฤทธิ์ขององค์พญาครุฑมีความขลังแม้ไม่ได้ปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ อาศัย รูปลักษณ์เลขศาสตร์จากดวงดาวและโหราศาสตร์ค่ะถูกต้องตามหลักการทุกประการค่ะเชื่อว่าเหรียญ มีความศักดิ์สิทธิ์ แก้อาถรรพ์ขับไล่พูดผีปีศาจจึงนิยมพกติดตัวกันเป็นประจำนะคะ พุทธคุณกล่าวได้ดังนี้นะคะแปดประการค่ะประการที่หนึ่งนะคะเป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาดค่ะประการที่สองค่ะสามารถล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวงพูดผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะนะคะประการที่สองส่วนประการที่สามค่ะ เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ ชีวิตและหน้าที่การงานค่ะประการที่สามนะคะส่วนประการที่สี่ค่ะปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพันค่ะ และประการที่ห้า เมตตามหานิยมค่ะนะคะสำคัญเลยเมตตานะคะประการที่ห้าค่ะเมตตามหานิยมประการที่หกค่ะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ ค่ะประการที่เจ็ดนะคะประการที่เจ็ดทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการนะคะประการที่เจ็ดประการที่แปดค่ะ สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษร้ายไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้เพราะ เกรงตบะบารมีต่อองค์พญาครุฑเป็นที่สุด เห็นไหมคะ แปดประการที่กล่าวมานะคะเป็นความเชื่อความเชื่อเกิดจากความ ความศรัทธาเกิดจากความเชื่อนะคะความเชื่อเราเราเชื่อแล้วเราก็ศรัทธานะคะโดยเฉพาะองค์พญาครุฑ ก็รู้ทุกคนก็เห็นเนาะว่าองค์พญาครุฑนะมีความ มีความอ่านะอย่างที่ในโฉนดก็มีครุฑครุฑเขียวครุฑแดงอะไรประมาณนี้คือมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะองค์พญาครุฑ ค่ะ นิยมพกติดตัวนะคะ หลายคนเวลาไปเจรจาค้าขายนะคะ ติดต่อธุรกิจค่ะ เขาก็จะมีพก องค์พญาครุฑนะคะ ความเชื่อนะคะป้านาถเน้นย้ำว่าความเชื่อนะคะ อาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้นะคะ ถ้าใครเชื่ออย่างป้านาถนี่เชื่อค่ะ ความเชื่อแล้วก็เกิดความศรัทธานะคะ เราเชื่อแล้วเราก็ศรัทธาค่ะนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ว่าทุกคนให้เชื่อนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังโดยประมาณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ